สวัสดีครับผม
หมอ
เปิดกล้องเหมือนเดิมครับผม มาพบกับช่องอ้ายน้อย อินดี้คือเก่าครับ มา
หมอ
เอาอาศัยแต่ใน
นี่ครับ
อ้ายน้อย อินดี้ก็พอแล้ว
ขี่รถนี่ครับ
อืมโอ้ยยังต้นเลยอะ
หาหมิมหาผึ่งเกลือครับ
ระวังแต้นในเด้อพี่ไงเอ้ย
วาสนากับพอที่มิมครับนี่ไอออสครับ อันบาวโยกำลังขึ้นครับ
หมอ
หมออีกครับ
กินก๋วยเตี๋ยวมาอย่างนี้
ห้างบักไงเด้อครับนี่ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นหัวหนังครับวันสิมีวันนี้ บาวโยกำลังขึ้นอยู่ครับผม
โอ้ยอ่อนตัวเลยวะ แป้นมาอยู่
นะครับไอไอออส
แป้นไปแล้ว
ฮะ
แป้นมิ่มไล่ไปแล้ว
แมนบ่ล่ะคือแมนบินอยู่พี่ไง
อู้แม่เต็มเลยว่ะแป้น
ไอ้
นี่ ก่อนสิไปหามิ่ม พี่อยู่ฟังพี่
หลายแม่นวะ
หลาย
เด้ห้างหมกใหญ่เลยน่ะ
เออ
นี่เขาจูดมันอยู่ตัวนี้
ทางนี้
เออ
มีหนาผมมีคนเอา นี่ครับเห็นไหมครับ
เอาไฟจูดบ่
ห้างมิมครับเนี่ย
เออ
พร้อมดำเนี่ยครับ
คืออยู่ ไปเอาหยาข้างมาไหม
ไอ
นี่ไงค่ะ
เออหยาข้างมัน
บอกแล้วว่าให้มึงดีกว่ามันจะล่ำเอาเจ้าของ
งาน งานงานกระดูกครับงานนี่
อู้เกือบไปได้ไหมเนี่ย
นี่ครับห่างๆมัน พอแต่ล่ามครับ บาวโยพอพอแต่ล่ามครับผม
เกือบไปได้ไหมเนี่ย โอ้ฝุ่นทั้งฝุ่นก็มีแป้น
โอ้ยงานนั่นเต็มเลยโยย
อู้ มันวะ
เออโอ้ สมแต่ล่ามเขาอีหลีวะ
ไหวบ่
มาจุดห้างนี้พ่อมันมีแม่แต่ห้างนี้ห้างฝุ่นบ่มีแม่
ไหวบ่พี่น้อง
ครับ
ไหวบ่อยู่ใกล้เจ้าได้
ใส่ยาฆ่าแล้วครับ พอแต้นครับ แต้นหลาม
เหมือนเดิมนั่นแหละ
นี่ครับมอเตอร์ไซค์สามคันคือเก่าครับ สีออกมาหาช่วง ตัดวีกครับ
เอาออกเอาออกใกล้ในรถคันขาวอ่ะ
สิบห้ามือสิบห้ามือยุดทีนึงครับผม
จะไหวบ่ ถ้าไม่เอาไว้ก็บอกมาเดี๋ยวจะทำให้
บอกบอกได้ครับผมห้างนี่ ง่ายแท้ ง่ายแท้ครับแต่ว่า
งานไม่ใหญ่แน่นะพี่
แต่ว่าแต้น แต่ว่าแต้นกันใหญ่
เวลาเวลาห้างมันตกลงมาข้างงานเลย
เออ มันบีเลยเนาะโยนเนาะ
เออ
งานไม่ใหญ่แน่นะพี่
โหย
แต่ว่าอยู่ในนี้นี่เพียบแต่ล่าม เพียบเลย
นั่นละจังหวะ
อืม
แต่ถ้าคุณมีแต่ห่าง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 
ชัวร์นะพี่
งานนี่ก็มีงานนี่ก็มี
ค่อย ค่อย
ป้ายมันก็มี
ค่อยแพ้มันเลยโย
แป้นบ่
เออ
โอ้แต่ไม่ค่อยขึ้นไปนะพี่ใหญ่เลยสิ
โอ้ย
ของเราสามสิบเมียเด้เขาเคยประวัติศาสตร์มาเลย
มาบเขาคอยเขาแม่นึงเขาก็หยุดงานไปอาทิตย์แล้วเนี่ย
โอ
อยู่วันน้องสาให้ญ่
ยอยู่โดนพอด
อีหลีตีเออ
ผู้ใดล่ะเสียอนุมัติ
โอ้แต่ว่าช่วงนี้งานเขาล่างเอาเขาเร่งเปิดสังเวียน
เปิดกระทั่งที่โคตรเจ็บไปเลยเพชรจะเด็ด ว้าว
นี่แม่งงาเขาอ้อยไฟบ่
บอเราเอาถิ่มแล้วมัน
จัดไปพี่ไง
จูดก่อนเลยพี่
ไม่ใหญ่แน่นะพี่
แต่มันเกิดหลังหน่อยดอกเอาเลยพี่ไง
โอ้ย
เฮ้ย
มักก็จังสี่ล่ะ
ยิงยิงมันยิงไม้เฮายิงสูเออสุดยอดครับ
ย่านยังแต่น
บ่ได้ล้นมิมนะครับล้นล้นแตน ท่านล้นมิม
ไม่ใช่เว้ยล่ะ
ฮะ ใต้มาแล้วตกตกใต้มาแล้ว
อยู่หันแล้วเทิงเทิงอ่ะ บนอ่ะข้างบนอ่ะเออ นั่นละเออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยดับไปก่อน
ยังยังยังมันยังไม่ตาย
อ๋อ
ล้นมิมนะครับเด้อโอ้ยล้นล้นแตนนะครับ ถ้าล้นมิมยังเสียนบ่แนะนำตาย
บนบนข้างบนยังไงบนข้างบน
มิมตายหมด
ข้างบนเออนั่นแหละ โอ้ยเต้นห่างตัวกัน
เรียบร้อย อู้ยแบบชิดแม่มาเร็วหัน
บอกโอ้พิมพ์ลงมาผีห่างเลย ลำกูซะเนาะ ดับไปก่อนพี่ไง ขึ้นไปเมียนนั่นข้างบนก่อนเคลียร์ห้างมันลงกับไปแล้วล่ะ
ข้าไม่รู้ว่าเนี่ย
ไม่มีไม่มี
แม่
ยาวถิ่มลงมาไหน
อยู่ลงไปแล้ว
บอยน้ำมือนั่น
ทางมัน
หาพ่ออีก
ข้าพ่ออีกเข้าไปจัดการมันยังเอา
ขึ้นไปหอดแล้วครับ
ลงมาขึ้นแล้วครับ
เบา
ผู้ใดว่าจูดทั้งไต่น่ะไม่เลย
มันหักไหล
เบาเบาโยขึ้นไปหอดแล้วครับ
หักไหลงางามันหัก
มันหักบ่อยโย
งามันหักลงมามันข้าง
เสียงบ่ เสียงหัวน้ำ
มันไงหลาย
หัวดีบ่
ไม่ใหญ่แน่นะพี่ เด้ห้อยคนจูดมันมันเลยหนีออกไป
เกือบห้าง
เกือบห่างบ่
กำลังกำลังใส่
เอา
เดี๋ยวทอดท้ายช็อตกัน
โห
นี่นี่ห้างนี่มันมีแม่นี่เห็นบ่นี่ ไปประตัวเจ้าดอก
งาหักเลยว่ะมันใหญ่หลายเจ้ะ หรือว่ามันมาต้นนี่
เอา มากุกดูใส่ ไปกุกดูนบ่
อืม
เขามาส่งแผ่นเนาะนั่น
เมื่อที่เมือง
เออ
บ่แม่นคอยเทพคอยเทพ
เงินบ่อุดมบ่
อุดมแล้วนะ
อุดมอยู่แต่มันส่งไตรเทพ
แม่นบ่แผ่นตัวละขลัง
แขนเขามาตรงนี่
แผ่นมาหรือบ่นะ
ไกลเทพ
ฮะ แม่นแผ่นมาหรือบ่
ครับ ใหญ่หลายครับงาหักเลยครับ
เบิ่ง
งาหักเลย โอ้ก้อนหักเลยครับ ใหญ่หลายดีล่ะ
นักลูกนักลูก
นักลูก ไม่นักน้ำไม่นักลูก
เออเพิ่นว่ามันมีแม่กันที่
ไงว่าก็ไฟอีกได้นี่
ถือเอาเลยที่นอนนั่น
เอาอยู่บ่หือ
โอ้โอเค
สวยงามครับเบาโย่ได้มากเลยครับ
แต่ว่าใบใบมันเริ่มเหลืองแล้ว
ยุงอาใต้บ่
มันหักมันมันใหญ่หลายนะ
อ๋อ
งามันหักพอดี
พี่ไงลงมาหามันถึกท่าเก่าเด้ออย่าลงมามันถึกต้นนี้ แต่ก็บ่แน่ดอกเพราะว่ามันมีแม่มิม
ได้มากแล้วครับ
สวยน้ำสวย
เบาโย่ได้มากแล้วครับผม
อย่างง่าฮักกับพ่อนะ
นี่ครับผม โอ้ย
ถึงแม่นึงหายอยู่
บ่
ใต้ใต้จิบที่หลัง
โอนต้นมาเลยครับนี่
ไปทางไม้พี่ไงไปทางพุ่น
เบาโย่ได้มากเลยครับโอนต้นเลยครับ
แตกแตกเต้นแตก โอ้สุดยอดสารลำซี่
โอนต้นมาเลยครับ
แต้นนี่ตีน
หมอเป็นยังครับ นี่ครับได้มากแล้วครับผม
โอ้หัวหน้า
โอ้ ปิดเลยวะสวยเลยครับนี่นี่ครับ
สารลำซี่ไอเลีย
ยังมาเห็นเลยดิ
ได้มากแล้วครับผมนี่
แต้นแต้นทางหลังอย่าจะไป
นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ พอได้อยู่เด้อครับนี่
สุดยอด ข้างเดียวแข็งอยู่
ดีเด้
เดี๋ยวโทรมา
เอาครับผม เดินต่อแล้วครับผม
ฮัลโหลครับ
หาต่อครับหาต่อหาต่อแล้วครับผม